สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมแล้วก็รับฟังนะครับกับสามคำถามตอบให้ในหนึ่งคลิป ที in วัน นะโดยข้างหลังครูจะมี background นะครับขวามือเป็นรถ Yamaha Speed นะลูกศิษย์เขา overhaul เครื่องผ่าเครื่องเองนะเขาเรียนจบมารุ่นที่แล้วนะครับเขาขับ Yamaha Finn แต่ว่าเขามี Yamaha Speed เป็นรถมรดกตกทอดเขาก็เอาความรู้ที่ได้เล่าเรียนไปเนี่ยมาทำรถตัวเองนะครับ ส่วนข้างหลังครูอันนี้มาเรียนวันหนึ่งหายสี่วันนะครับถ้ามาสองวันก็หายหนึ่งอาทิตย์ นะตอนนี้ครูก็เอาปูนหมายหัวไปแล้วว่าถ้าขาดอีกครูจะไม่ให้จบ นะเวฟร้อยยี่สิบห้าปลาวานนะครับก็ไปซื้อโซ่สเตอร์จะมาเปลี่ยนเอง ส่วนซ้ายมือครูเป็นรถของทนายน้อยทุกทีจะขับคาวาซากิ จี ที โอ มา วันนี้ขับ Honda Super Cub มานะครับเป็นรถที่พ่อซื้อให้ให้ขับไปเรียนนะฮะ วันนี้ก็มาถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ครูว่ารถวิ่งไปสามหมื่นกว่าโลแล้วนะครับ ก็เลยบอกว่าทำไมไม่ตรวจสอบไส้กรองอากาศบ้างถอดมาไส้กรองอากาศอย่างเคลอะเลย ก็จะมี background เป็นรถสามคันคือครูตั้งใจจะถ่ายคลิปตรงนี้อยู่แล้วนะครับแล้วลูกศิษย์เขารถมาจอดทำด้านหลัง อ่ะเดี๋ยวครูเริ่มจากคำถามแรกนะครับครูเคย ผ่าเครื่อง overhaul เครื่อง Honda Wave Z ไปอัปโหลดไปตั้งนานแล้วนะครับน่าจะสองปีแล้วละมั้งนะครับ เสร็จแล้วมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ถามเขาบอกว่า Wave Z ของเขาเนี่ยเข้าเกียร์แล้วมันกระตุกดับ มันเป็นที่อะไรนะครับ ครูขออนุญาตตอบอย่างนี้นะครับว่าครูจะตอบโดยภาพกว้างๆก่อนถ้าจะให้ครูไปเจาะจงเลยว่าเป็นที่ตรงตัวนั้นตัวนี้เลยเนี่ยคือครูระบุให้ไม่ได้แต่ตอบได้อย่างนี้ว่าสาเหตุที่เข้าเกียร์แล้วกระตุกดับคือเกิดจากคลัตช์ไม่สามารถตัดกำลังงานได้ คลัตช์ทำหน้าที่อะไรคลัตช์ทำหน้าที่ต่อและตัดกำลังงานระหว่างเครื่องยนต์กับเกียร์ นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณบีบคลัตช์หรือกำคลัตช์แล้วเนี่ยแต่เข้าเกียร์แล้วมันกระตุกดับนั่นแสดงว่าคลัตช์เนี่ยมันไม่สามารถตัดกำลังงานสมมุติมือขวาครูคือแผ่นคลัตช์แผ่นผ้าคลัตช์มือซ้ายครูคือแผ่นเหล็ก แผ่นผ้าคลัตช์กับแผ่นเหล็กในเวฟแซดเนี่ยมันจะต่อกันอยู่อย่างนี้ ทีนี้เวลาเราเข้าเกียร์เนี่ยเราต้องทำไมครับบีบคลัตช์แผ่นคลัตช์กับแผ่นเหล็กจะต้องทำไมครับจาก แล้วเราถึงจะเข้าเกียร์ได้แล้วเครื่องยนต์จะไม่กระตุกดับ แต่ถ้าเกิดแผ่นคลัตช์กับแผ่นเหล็กเนี่ยมันไม่จากมันจะด้วยเหตุผลอะไรนะครับแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กมันโก่ง ตัวกลไกคลัตช์ไอตัวดอกเห็ดกดคลัตช์มันหักมันหลุดลูกปืนกดคลัตช์มันแตกหรืออะไรก็แล้วแต่คือสาเหตุเนี่ยถ้าไล่เนี่ยครูคิดว่าน่าจะได้ประมาณสักสิบอย่างได้สิบข้อได้นะครับ แต่เนื่องจากรถไม่ได้อยู่ครูไม่ได้รื้อนะแล้วครูไม่ได้เห็นสภาพโดยรวมคือครูก็ไม่ได้บีบคลัตช์ ถ้าอย่างคนมีความรู้ประสบการณ์เนี่ยพอเขาไปเอามือไปบีบคลัตช์เนี่ยเขาพอจะเดาได้ว่ามันมีแรงต้านหรือมันไม่มีแรงต้าน แต่ในที่เนี่ยเขาถามมาแค่นี้คือครูก็จะตอบว่าคลัตช์ ตัดกำลังงานไม่ไม่หมดครับ หรือคลัตช์ไม่จากกันแล้วกันคลัตช์ไม่จากส่วนสาเหตุอะไรท่าน ต้องรื้อเปิดฝั่งฝาครอบคลัตช์มาดูครับ <laughs> ชี้จุดเลยครูก็บอกนะคือครูตอบไม่ได้ อันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครูเคยทำคลิป เกี่ยวกับเฟืองท้ายรถ Honda Click หนึ่งร้อยสิบ ไอ ไปว่าที่ลูกศิษย์ไปซื้อรถมือสองมาเนี่ยนะครับ แล้วก็รถลูกศิษย์คันเนี้ยตอนที่เขามาเรียนแล้วเอามาซ่อมเนี่ยที่ว่าถอดน็อตล้อหลังเนี่ย แล้วต้องเอาแป๊บไปต่อไปโหนกันเนี่ยไปขย่มแล้วมีคนมาช่วยกดเพราะล้อมันจะหมุนฟรีเนี่ย แล้วช่วงนั้นน่ะคือครูก็ทำคลิปลงไปในอะไรคลิปสั้นๆลงไปในคลิปเรียวคลิปริวเนี่ย ปรากฏมีคนมาด่าครูด้วยนะครับว่า ทำไมไม่เอาบล็อกลมยิงที่ร้านเอาเอาอะไรขัดแล้วขันออกได้เลยนะครับนะช่วงนั้นคือครูก็เลยบอกว่า อันนี้ครูพูดของตัวครูเองนะกูเลิกทำคลิปเร็วคลิปสั้นดีกว่า นะ คือคือบางคนคิดว่าที่โรงเรียนต้องมีทุกอย่างนะครับ นะฮะปั๊มลมโรงเรียนมีบล็อกลมโรงเรียนมีและนี้เวลาสอนลูกศิษย์เนี่ยเกิดที่บ้านลูกศิษย์เขาไม่มีบล็อกลมปั๊มลมเนี่ยมันแต่ลูกบล็อกเขามีอยู่คือครูจะสอนไปให้ให้ทำอย่างนี้ก่อน ถ้าอย่างนี้ไม่ได้ขยับมาตรการไปอีกขั้นหนึ่งบางคนมาคอมเมนต์บอกว่า ไปเจอบล็อกรถสิบล้อปืดเดียวก็ออก ก็ถ้าเกิดเขาไม่มีล่ะครับ บางคนบอกว่าให้เอาไม้ไปขัดในระหว่างอะไรนะก้านแม็กซี่ลวด คือท่านคิดได้คือครูก็คิดได้แต่การสอนมันต้องมีลำดับก่อนคุณไม่สบายคุณไปหาหมอคุณจะบอกหมอผ่าตัดผ่าตัดอย่างเดียวหมอบอกไม่ได้ครับหมอรักษาตามอาการก่อน ทีนี้ไอ้คนที่มันไม่รู้จริงมันไม่ได้อยู่หน้างานก็คอมเมนต์มาด่าครูมีมีบางคนเนี่ยนะเป็นครูได้ไงโง่ชิบหายเลยนะ ก็ไม่อยากจะด่ามันกลับนะครับมันก็ไม่ดีนะเราเป็นถึงครูบาอาจารย์เป็นลดตัวไปเถียงไอ้คนพวกนี้ไม่เกิดประโยชน์คือคุณไม่ได้รู้จริงว่ามันเป็นอย่างไร นะฮะแต่เวลาช่างอิสระหรือร้านเขาทำโอ้โหคุณไปกดไลค์คุณชมมันใหญ่เลยเทคนิคดี วันนั้นในรถคลิกร้อยสิบไอคันเนี่ยที่เฟืองท้ายมันหอนเนี่ย แล้วลูกศิษย์เขาจะให้ครูแก้ครูก็บอกว่า เราไม่สามารถตอบลงไปได้ว่าลูกปืนตลับไหนมันเสีย ถูกไหมสมมติว่าสมมตินะครับมันมีลูกปืนอยู่หกตลับอย่างเงี้ย แล้วเวลามันหอนเนี่ยมาถามครูว่า ตลับไหนมันมันหอน มันก็จะเช็คได้แค่เพียงว่าตลับไหนคอนมากคอนน้อยอย่างเงี้ยหรือตลับไหนแตกไม่แตกแต่เสียงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากทุกตลับ ทีนี้คอมเมนต์ที่เขาถามมาเขาบอกว่า มีเสียงดังแวดแวด ครูก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้ดังแวดแวดมันดังยังไงนะถ้าเฟืองท้ายมันหอนเนี่ยมันจะเสียงฮือฮืออย่างนี้มากกว่า แต่เขาคอมเมนต์มาอย่างนี้นะ มีเสียงดังแวดแวดตรงจุดนี้ตรงจุดนี้คือครูเข้าใจว่าคือตรงห้องเฟืองท้าย ที่ความเร็วสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป อะไรเสีย ก็ในห้องเฟืองท้ายเราเราพูดถึงเฉพาะชุดเฟืองท้ายนะ มันก็จะมีลูกปืนกับเฟือง โดยส่วนใหญ่นะครับ ลูกปืนเนี่ยมันต้องการการหล่อลื่นจากน้ำมันเฟืองท้ายแค่เพียงร้อยซีซีร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบหรือสองร้อยซีซี แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่น ซึ่ง ไอ้ลูกปืนเหล่านี้มันจะต้องอาศัยการวิสาของเฟืองขึ้นไป ทีนี้บางคนเนี่ยใช้รถออโต้มาแล้วไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเฟืองท้ายมันก็จะระเหยออกไปปริมาณมันก็จะลดลง หลักๆเลยคือลูกปืนก่อนครับเพราะเปลี่ยนลูกปืนเนี่ยถูกกว่าเปลี่ยนเฟือง นะฮะ ก็ต้องลองเปลี่ยนลูกปืนดูก่อนแต่ครูก็ต้องย้ำว่า เขาเขาเขาว่ามาอย่างนี้นะครับมันอาจจะดังมาจากชุดลูกปืนที่ผู้เล่หลังก็ได้ หรือมันอาจจะดังมาจากสปริงเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ เนี่ยนะฮะหรือมันอาจจะดังมาจากสปริงตัวนี้ก็ได้เนี่ยสปริงเวลามันทำงานเนี่ยสปริงกับไอตัวปลอกรองหรือบ่ารองเนี่ยพอใช้ใช้ไปสปริงเหมือนมันเอียงนะครับมันก็จะถูกับไอปลอกเนี่ยเสียดสีเป็นรอยเลยมันก็จะดังแวดแวดได้เหมือนกันแต่เนื่องจากว่าครูก็ไม่ได้ยินเสียงนะฮะ ก็วิเคราะห์ว่าถ้าเขาคิดว่ามันดังมาจากอะไรนะชุดเฟืองท้ายก็ ลองเปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนตลับไหนครูก็บอกครูก็ตอบไม่ได้ครับ หรือถ้าท่านบอกว่ามันดังมาจากเฟืองท้ายแล้วท่านจะทำทีเดียวจบเลยท่านก็ทำไมครับเปลี่ยนทั้งลูกปืนเปลี่ยนทั้งชุดเฟืองท้ายเออแล้วท่านก็ลองไปดูว่าท่านจะต้องหมดแบงค์เทาเนี่ย กี่ใบเทา ถึงได้ย้ำเสมอว่าไอ้พวกที่สารหล่อลื่นน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ย ต้องตรวจสอบแล้วก็ควรจะเปลี่ยนตามกำหนดหรือก่อนกำหนดได้ก็ดี นะคำถามที่สองผ่านไปนะครับเสียงดังแวดแวด และ คำถามที่สามครับ ถอดลูกปืนผู้เล่หลังรถออโต้ แล้วไม่มีคีมหุบแหวน หาอะไรประยุกต์ได้บ้าง อ่าท่านผู้ชมนะพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยเอาคีมหุบแหวนให้ตัวหนึ่งปากตรงแล้วเอาซี่ลวดแหลมๆให้ตัวหนึ่ง คีมหุบคีมหุบ อ่าที่โรงเรียนเนี่ยนะครับพวกเครื่องมือพื้นฐานเนี่ยที่โรงเรียนจะมีอยู่แล้วจะมีทั้งของจีนทั้งของมีแบรนด์มียี่ห้อก็คือปะปนกันไป เคยมีลูกศิษย์อยู่รุ่นหนึ่งนะครับขับรถ Honda เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง แล้วครูก็สอนนะครับเรื่องของการเปลี่ยนชุดซ่อมแม่ปั๊มเบรก ชุดซ่อมแม่ปั๊มเบรก เวลาเราจะถอดชุดซ่อมแม่ปั๊มเบรกเนี่ยนะครับพอเราถอดยางกันฝุ่นออกเนี่ยมันจะมีคลิปล็อกแล้วมันจะต้องใช้คีมตัวนี้ คีมหุบแหวน นะถ้าใช้ปากตรงเนี่ยมันจะสะดวกปากงอมจะลำบากหน่อยนึง ครูก็อธิบายและสาธิตให้ดู นะแล้วก็ให้นักศึกษาฝึกปฏิบัติงานไปแล้ววันนั้นก็ผ่านไป วันหนึ่งลูกศิษย์เนี่ยมาที่โรงเรียนคือเขาเรียนจบไปแล้วนะครับแต่เขาอยากจะทำรถของเขา ครูก็บอกว่าเครื่องมือเนี่ยมันก็แขวนอยู่ที่แผงที่ตู้อ่ะจะใช้อะไรก็ไปหยิบเอา ลูกศิษย์ก็เอาง่ายๆครับ มันจะมีซี่ลวดที่นักศึกษาเขาใช้เรียนแล้วเนี่ยคนไหนอยากทำเสมือนจริงคือจะตัดทิ้งเลย ก็มีซี่ลวดเก่าๆทิ้งอยู่หลังห้องลูกศิษย์ก็เดินมาเอาซี่ลวดไปเส้นหนึ่งแล้วก็ไปทำการเจียครับ ซี่ลวดเจียจนปลายมันแหลม จากนั้นเขาก็เอาปลายซี่ลวดแหลมๆเนี่ยไปทำการแคะไอ้คลิปล็อกลูกสูบแทนที่เขาจะใช้คีมหุบแหวน ครูก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับถือว่าเรียนไปแล้วแล้วก็เป็นศิษย์เก่าเขาก็มีความรู้พวกขับคิวเนี่ยเขามีความรู้ความสามารถดีในระดับหนึ่งแล้วล่ะ พอทำไปได้สักพักหนึ่งครูได้ยินเสียงร้องดังโอ้ย นะครับ พอได้ยินเสียงร้องดังโอ้ยเสร็จปุ๊บ อาจารย์ นะฮะย้ำนะ ครูอะแทนตัวเองว่าครูแต่ลูกศิษย์หลายคนเขาไม่ได้เรียกครูเขาเรียกอาจารย์อ่ะก็แล้วแต่เขาจะเรียกอาจารย์ ซี่ลวดทิ่มนิ้วผมแล้วไม่ได้ทิ่มธรรมดานะครับซี่ลวดทิ่มทะลุนิ้วเลยนะครับ ทะลุนิ้วเลยฮะ ท่านท่านนึกภาพออกไหมครับสมมุตินะ สมมุติว่าเนี่ยมันคือตัวแม่ปั๊ม แล้วเขาก็เนี่ยเอาไอ้ซี่ลวดแหลมๆเนี่ยไปจิ้มเพื่อจะแงะเขาไม่ยอมใช้คีมหุบแหวน แล้วเขาทิ่มหรือเขางัดท่าไหนคือครูไม่รู้ แล้วมันพลาด ซี่ลวดทิ่มทะลุนิ้วครับ แล้วจากโรงเรียนครูไปเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยมันอยู่ประมาณไม่เกินสามร้อยเมตรครับเพราะรั้วโรงเรียนครูเนี่ยติดกับรั้วโรงพยาบาล ครูก็เลยทำไมครับพาไปที่ห้องอุบัติเหตุ นะฮะพาไปส่งห้องอุบัติเหตุ อ่า คุณพยาบาลบุรุษพยาบาลเขาก็ถามไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมเหล็กมันมาทิ่มได้ก็เลยบอกว่าก็ตอบคุณพยาบาลเขาไปด้วยกันละกันว่ามันมีเครื่องมือแต่ไม่ใช้พวกสายอะไรครับ ดี ไอ วาย เพราะฉะนั้น ในกรณีที่ท่านนี้ถามครูมาท่านไม่มีคีมหุบแหวน ก็ทำไมครับซี่ลวด ทีนี้ท่านบอกว่าท่านไม่ใช่ร้านบ้านท่านไม่มีซี่ลวด ก็ไม่ยากหรอกถ้าท่านอยากจะเอาอย่างกรณีเนี้ยท่านก็ขับรถไปที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อ่ะ ไปขอเขาเส้นหนึ่งเขาไม่เก็บตังค์หรอกถ้าทางเรียนครูเนี่ยมีเป็นกล่องๆอะไรที่นักเรียนเขาตัดเนี่ย มาขอห้าเส้นสิบเส้นคือครูออกไปหยิบเอาเองเลยครับ พอได้มาเสร็จซี่ลวดที่ตัดเนี่ยปลายมันจะทู่ๆ ท่านก็ต้องทำไมครับไปทำการเจีย แล้วท่านก็ไปแงะไปงัดไอตัวคลิปล็อกมันออกมาเอง นะฮะ อันนี้คือเขาถามมาอย่างนี้นะฮะคือครูก็ต้องตอบไปอย่างนี้ แล้วครูเล่าเป็นประสบการณ์นะนี่พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยกำลังล้างล้างอะไหล่ให้ครูอยู่ ใช้ใช้พี่ปุ้ยให้ไปถอดแหวนลูกสูบ พี่ปุ้ยถอดแหวนลูกสูบรถอะไรมะ
อ่า ยามาฮ่ารู้สึกว่าจะเป็นพวก อ่าอะไรวะฟิน
ฮะ
ฟิน
ไปถอดแหวนลูกสูบยามาฮ่าฟิน แต่มันเป็นลูกสูบกับแหวนที่ผ่านการใช้งานไปแล้วเนี่ยแหวนเนี่ยมันจะบางแล้วมันคม นะฮะ ก็ครูให้พี่ปุ้ยเขาไปถอดเพื่อเดี๋ยวครูจะได้ไปตรวจสอบว่าจะเปลี่ยนจะซ่อมอะไรยังไง ปรากฏว่า นิ้วมือที่พี่ปุ้ยไปถอดแหวนลูกสูบยามาฮ่าฟินเนี่ยแต่รุ่นและยี่ห้อคือไม่ยืนยันแล้วแต่เป็นแหวนลูกสูบเนี่ยแหละ ครูก็ไม่รู้เหมือนกันไปถอดอีท่าไหน แหวนทิ่มทะลุนิ้วพี่ปุ้ยนะครับ แล้วพี่ปุ้ยเขามีมีโรคประจำตัวคือลักษณะคล้ายคือถ้าเลือดมันออกแล้วเนี่ยมันมันหยุดไหลช้า <laughs> ก็นู่นฮะไปที่ตึกอุบัติเหตุโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ ซึ่งในการถอดใส่แหวนลูกสูบมอเตอร์ไซค์เนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้มีเครื่องมือพิเศษอะไรคือใช้นิ้วมือเราเนี่ยแหละ แต่เนื่องจากมันเป็นรถที่ผ่านการใช้งานบางทีเพิ่งถอดมาใหม่ๆเนี่ยมันยังมีพวกคราบน้ำมันอะไรเกาะมันลื่นก็เลยอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ เพราะนั้นหลังๆมาพอเวลาครูใช้ให้ไปถอดแหวนลูกสูบออกเงี้ยก็จะทำไมครับแหยงๆแต่มันก็ดีอย่างหนึ่งคือจะได้ ระมัดระวังตัวเพิ่มมากขึ้น นะก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับสามคำถามที่ถามครูมานะครับ เว็บแซดเข้าเกียร์กระตุกดับคลัตช์จากไม่หมดหรือคลัตช์ไม่จากสาเหตุจากอะไรท่านต้องไปรื้อตรวจสอบ มีเสียงดังแวดแวดที่ชุดเฟืองท้ายก็ถ้าพูดถึงตัวชุดเฟืองท้ายนะก็มีลูกปืนกับเฟือง แต่ถ้าเกิดอาจจะเกิดจากชุดผู้เล่หลังก็ได้นี่ท่านก็ต้องไปวิเคราะห์ต่อ และสามไม่มีคีมหุบแหวน ท่านก็หาซี่ลวดหาเหล็กแหลมๆเล็กๆหน่อยทำไมครับไปเจีย นะครับ ก็ มาให้ความรู้ประมาณนี้นะครับครูก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ